เป็นเจ้ามือติดปัญหาคัดสูงต่ำไม่ได้นะครับไฮโลตายต่ำสำหรับใครที่เป็นเจ้ามือดูคลิปนี้ให้จบครับ สวัสดีทุกทุกท่านนะครับ ผมยินดีต้อนรับสู่ร้านช่างบอยพระรามสองสำหรับวันนี้ก็จะมารีวิวนะครับ จานยกที่ทุกท่านเห็นอยู่นี่นะครับ สามารถคัดสูงต่ำได้นะครับ ผมสำหรับใครที่เป็นเจ้ามือลองดูรีวิวกันครับ
ดูนะครับ จานใบนี้นะครับ เล่นกับลูกไหนก็ได้นะครับ ไม่เกี่ยวนะครับ ลูกนี้ไม่เกี่ยวเล่นกับลูกไหนก็ได้อ่าส่วนจานนะครับ จานจะเป็นลักษณะแบบนี้เลย แม่เหล็กไม่มีนะครับ วงจรไฟฟ้าไม่มีนะครับ แม่เหล็กไม่มีวงจรไฟฟ้าไม่มี
ทุบมาตรวจมาไม่เจอนะครับ
อ่าเวลาตรวจมาไม่เจอนะครับ อ่า เดี๋ยวลองตรวจดู อ่า เห็นไหมครับ อันนี้ตัวตอสนะครับ อ่า ตัวตรวจโลหะ เห็นไหมครับ ตรวจมาไม่เจอนะครับ อ่า ส่วนลูกนะครับ เล่นกับลูกไหนก็ได้ อันนี้ตรวจไม่เจอ เห็นไหมครับ อ่า ลูกไม่ใช่งานแม่เหล็กนะครับ อ่า ลูกก็คือลูกวัดดวงเรานี่แหละ ส่วนฝาก็เล่นกับฝาวัดดวงเลย อ่า ตรวจไม่เจอนะครับ อ่า เห็นไหมครับ ตัวนี้ข้อดีของมันคือแบบนี้ แต่ส่วนจานนะครับ จานจะเป็นการแต่งหน้าจานมา อ่า แต่งหน้าจานมา อ่า เดี๋ยวแต่งยังไง เดี๋ยวมันยกยังไง อันนี้เราจะเทสให้ดูยกสูงต่ำนะครับ ตัวนี้เป็นการยกสูงต่ำก่อนเลย อ่า เราซ้อมใหม่ๆ เราหัดเล่นใหม่ๆ เราลองยกสูงต่ำดูนะครับ ช่างบอยเป็นคนเล่นนะครับ อันไหนที่น่าจะเล่นง่าย คนที่เล่นไม่เป็นเอาไปเล่นเป็น ช่างบอยเอามานำเสนอนะครับ ตัวนี้น่าจะเล่นได้นะครับ อ่ะ อันนี้ช่างบอยเอาเบอร์เอาสูงมาแล้วกัน อันนี้ อ่า อ่า สูงมา เห็นไหมครับ เสียงก็พอเล่นนะครับ เสียงไม่ได้น่าเกลียด ฟังเสียงนะครับ เสียงไม่ค่อยขาดหายเท่าไหร่นะครับ ฟังเสียงดู อ่ะ เอาสูงนะครับ สูง สูง อ่า สูง เทคนิคการตั้งนะครับ เทคนิคการตั้งแล้วแต่ใครชอบนะครับ เทคนิคการตั้ง อ่ะ ดูสูงนะครับ อ่า เห็นไหมครับ หกหกสี่นะครับ อ่ะ มาดู เดี๋ยวดูต่ำดูนะครับ ต่ำ อ่า อ่า ต่ำ เห็นไหมครับ สาม สามเอี่ยวนะครับ ต่ำ ประมาณนี้นะครับ ส่วนลูกนะครับ จะบางคนบอกว่าถามว่าเล่นลูกขาวได้ไหม อ่า เอาเดี๋ยวเทสให้ดู
นะครับ
ลูกขาวนะครับ
ไม่ว่าจะลูกขาวลูกใสเล่นได้หมดนะครับ
อ่า ลูกขาวลูกใสเล่นได้หมดนะครับ
ขอให้อยู่เขย่ากับจานใบนี้นะครับ
อ่า เห็นไหมครับ หกหกสี่นะครับ อ่า ประมาณนี้นะครับ ส่วนประมาณนี้ ทีนี้บางคนถามบอกว่ามันคัดได้แค่สูงต่ำเหรอ หรืออยากเอาเป็นเบอร์ได้ไหม เอาเป็นเบอร์ก็ได้นะครับ เอาเป็นเบอร์ก็ได้ อ่า เอาเป็นเบอร์ เอาลูกนี้แล้วกัน เอาเป็นเบอร์
สามารถ
อ่า เราอยากได้เบอร์อะไรนะครับ อันนี้คือเทคนิคการซ้อมนะครับ แต่ส่วนบางคนเอาไปบอกว่า เอา เอาไปแล้วจะใช้เป็นหรือเปล่า ช่างบอยมีคลิปวิดีโอสอนให้นะครับ ช่างบอยเป็นคนเล่นจริง สามารถแนะนำได้ตรงจุดแน่นอน ว่าเทคนิคไหนมันจะเล่นง่ายนะครับ แต่อยู่ที่ท่านเอาไปซ้อมนะครับ ตัวนี้เล่นไม่ยากนะครับ อ่ะ เบอร์ห้านะครับ อ่า เห็นไหมครับ จานใบนี้นะครับ อาจจะขึ้นคู่ขึ้นตองได้ อ่า อาจจะขึ้นคู่ขึ้นตองหรือมาเม็ดเดียวได้ แต่ตัวของเรามาเนี่ย มันจะมา มันจะมีโอกาสมาสูง เพราะว่า จานเนี่ยแต่งหน้ามาตัดรอบเต๋าลงจากเต๋าจากกระเด้งห้าทีอาจจะกระเด้งสักสองสามทีนะครับ ประมาณนี้นะครับอ่าและจานตัวนี้ข้อดีของมันอีกอย่างหนึ่งนะครับ บางคนเอาไปยกไม่เป็นเลยอ่ายกไม่เป็นแต่น้อยนะครับ ที่เอาไปไม่ค่อยเห็นมีใครยกไม่เป็นนะครับ ยกได้แทบทุกคนนะครับอ่าส่วนน้อย คือถ้าเกิดคนที่ยกไม่เป็นคือไปจับจานแล้วก็โอ้ไม่เป็นก็วางเลย อันนี้คือไม่เป็นแน่นอนอ่าถ้าเกิดยกไม่เป็นนะครับ จานใบนี้มีข้อดียังไงครับ มันจะชอบขึ้นคู่กับสิบเอ็ดนะครับเขย่าไปเลยครับเขย่าแบบนี้ อ่า ตรงๆ เห็นไหมคู่กับสิบเอ็ดอ่าบางคนบอกว่าช่างบอยเขย่าดีหรือเปล่าให้ช่างบอยเขย่าเป็นหรือเปล่านะครับอ่ามันจะชอบขึ้นคู่กับสิบเอ็ดนะครับ อ่าเดี๋ยวช่างบอยเขย่าเป็นหรือเปล่าอ่านี่นะครับ มือเดียวนะครับอ่าดู นะ เห็นไหมครับ มันจะชอบขึ้นคู่สิบเอ็ดประมาณนี้นะครับ ตัวนี้น่าเล่นมากๆนะครับ ลูกเนี่ยตรวจไม่เจอลูกใครก็ได้อ่าสามหมุนแล้วกัน อันนี้สามหมุนแปดมั้งเนี่ย อ่าสามหมุนแปดเขย่าตรงๆพร้อมๆเพาะๆอันนี้ไม่ยกนะครับเขย่ามั่วครับเขย่ามั่วคู่กับสิบเอ็ดมาบ่อย นี่จานนี้อยากนำเสนอเลยครับ ตัวนี้น่าเล่นมากๆนะครับ ส่วนใครเล่นไม่เป็นช่างบอยมีคลิปวิดีโอการสอนไว้ให้ว่าคัดสูงยังไงคัดต่ำยังไงนะครับ โอเคครับ